ว้าวดูสิฮะ อ่อมแซบใบด่างของน้าเล็กนะ ปลูกแบบไอเดียเก๋ๆแต่เนี้ยผ่านไป3 สัปดาห์เนี่ย เริ่มเต็มแล้วฮะเต็มตะกร้าแล้วฮะนะนี่ เห็นไหม สวยงามเลยฮะนะ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ เช้าวันอังคารวันนี้อากาศเย็นสบายเหมือนหน้าหนาวเลยนะ ไม่น่าเชื่อว่า อันนี้เดือนพฤษภานะ ลมเย็นๆพัดสบายเลย นี่กำลัง มัน อากาศมันเปลี่ยนแปลงไม่รู้ว่า มันมีพายุเข้าหรือเปล่านะอะไรก็ไม่ได้ติดตามข่าว แต่เช้านี้เรามาเนี่ย จิบกาแฟกับผลงานของเราเองนะ อันนี้คือต้นอ่อมแซบใบด่างหรือว่าเบญจรงค์5สีใบด่าง นะ สี เขียวขาวเขียวเหลืองนะสวยงามฮะนะ น้าเล็กปลูกใส่ตะกร้าไว้ ผ่านไป3 สัปดาห์เนี่ย เริ่มนะเริ่มเต็มแล้วเริ่มเต็มแล้วเริ่มโชว์ความสวยงามมาแล้ว นี่แหละ ของเก่าๆตะกร้าเก่าๆที่เขา ทิ้งนะหรือว่ามันหมดสภาพแล้วนะก็ยังสามารถที่จะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ น้าเล็กมองเห็นคุณค่านะ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญก็คือ คิดได้แล้วลงมือทำ นะ และอีกอย่างก็คือ ทำเร็วนะ ลงมือทำแล้วก็ทำเร็ว เพราะฉะนั้นเคยได้ยินสุภาษิตคำนี้ไหมฮะ ปลาใหญ่กินปลาเล็ก แต่ทุกวันนี้ปลาใหญ่กินปลาเล็กอาจจะใช้ไม่ได้แล้วนะ ต้องเป็นสุภาษิตคำว่า ปลาเร็วกินปลาช้า นี่ เดี๋ยวน้าเล็กจะเล่าให้ฟังว่าปลาเร็วกินปลาช้ายังไง ทุกวันนี้ ใครก็ตามที่ คิดได้ แล้วรีบทำลงมือทำทันที ได้เปรียบ ได้เปรียบคนอื่นเลยนะ เพราะว่าหนึ่ง คุณได้ เป็นคนแรก หรือว่าคน ต้นๆนะ มักจะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้เร็วก่อนนะได้เร็วกว่า นะ และที่สำคัญ เราอาจจะได้เจออุปสรรคนะและได้ เรียนรู้ นะ ได้พัฒนาตัวเองจนก้าวไปสู่อีกขั้นหนึ่ง ส่วนคนที่ลงมือทีหลังเนี่ยเขาก็ต้องโอ้โหกว่าจะมาเจออุปสรรคเหมือนเราเนี่ย มันไม่ได้แล้วไม่ทันแล้ว เราเอาไปกินแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่ คิดได้นะ แล้วก็ให้รีบลงมือทำ แต่ถ้าควบคู่ไปกับการศึกษาเรียนรู้พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนี่มันจะดีมากๆนะ เมื่อลงมือทำเสร็จแล้วนะเราก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะ ผลผลิตออกมามันดีไม่ดีก็ต้องต่อยอดไปเรื่อยๆนะ นี่แหละเขาเรียกว่า ปลาเร็วกินปลาช้า เหมือนเดี๋ยวนี้ มีหลายคนอยากจะทำ YouTube นะ คุยกันนะเล็กนะอยากจะทำ YouTube กันหลายคน แต่ได้แค่คิด ไม่ลงมือทำนะ หลายคนลงมือทำก็ประสบความสำเร็จไปแล้วนะ ประสบความสำเร็จยังไงฮะ บางคนสร้างรายได้ บางคน สามารถที่สร้างแบรนด์ได้นะ บางคนก็ สามารถที่จะ พัฒนาต่อยอดไปได้อีกหลายๆเรื่องนะ และอีกอย่างหนึ่งว่าการทำ YouTube เนี่ยอย่าไปมองที่รายได้อย่างเดียว มองที่ ความสำเร็จหลายๆอย่างหนึ่งการเก็บข้อมูลนะ ภาพทุกอย่างนะที่เป็นภาพเคลื่อนไหวเนี่ย มันเริ่มหายากแล้ว นะ ภาพเมื่อ10 ปีที่แล้ว ถ้าเราถ่ายเป็น ภาพที่เป็นภาพนิ่ง นะมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ถ้ามันถ่ายเป็นภาพเคลื่อนไหวเมื่อ10 ปีที่แล้วโอ้โหมันก็จะเป็นภาพอีกมุมมองหนึ่ง ถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์ เนี่ย การที่เราลงมือทำก่อนนะ น้าเล็กทำมาเป็น10 กว่าปีแล้วทำ YouTube เนี่ย แต่ว่า มัน ยังไงล่ะ มันก็เป็นภาพแบบ เหมือนยังไม่พัฒนานะใครไปดูคลิปเก่าๆของน้าเล็กนะโอ้โห มัน แบบ ไม่ฝีมือห่วยอย่างนี้ใช่ฮะนะ เพราะเราเริ่มแรกเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้โดนตำหนิโดน คนที่บางทีเข้าไปดูย้อนหลังเอ้ยทำไมช่องน้าเล็กเป็นอย่างนี้ นั่นแหละคือ การลงมือทำใหม่ๆมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละนะ เดี๋ยวน้าเล็กจะเล่าให้ฟังว่าการลงมือทำเร็วที่สุดเนี่ย มันจะได้ประโยชน์อะไร อีกเรื่องหนึ่งของน้าเล็กที่เอาประสบการณ์ตัวเองมาเล่าให้ฟังเลย เข้าไปดูฮะใครที่เข้าไปดู คลิปของน้าเล็กคือผักผงชูรส นะอันตรายที่หลายคนไม่รู้ คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปเด่นของน้าเล็กที่ทำได้3 ล้านกว่าวิว และตอนนี้ก็ยัง วิวก็ยังขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ยังสร้างรายได้ให้น้าเล็กอยู่เรื่อยๆทั้งที่คลิปนั้นไม่ใช่คลิปที่ดีนะไม่ใช่คลิปที่ตัดต่อได้ดีหรือว่า present ได้ดี แต่ว่า มันสร้างรายได้ให้เรา แล้วก็ ไปเร็วมาก หลายๆคน เห็นคลิปน้าเล็กแบบนั้น ก็มองว่าโอ้โหทำคลิปอย่างนี้ไม่ได้เรื่อง เอามาทำใหม่ คือหมายถึงว่าทำตามนะ จะทำยังไงก็ไม่สามารถที่จะ แซงยอดวิวของน้าเล็กได้นะ งั้นลองเข้าไปดูฮะลองเข้าไปดูใครที่ อยากจะ เอามาเรียนรู้นะ เข้าไปดูได้เลยฮะคลิปของน้าเล็กที่ชื่อว่า ผักผงชูรสนะ อันตรายที่หลายคนไม่รู้ คลิปนี้ยังเดินต่อไปเรื่อยๆนะ3 ล้านกว่าวิวแล้ว ไม่น่าเชื่อ จากช่องเล็กๆธรรมดานะ ใช้ สิ่งที่ อยู่รอบๆตัวเรานี่ให้เป็นประโยชน์นะแล้วก็ถ่ายทำทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวเรา และใน ทุกวันนี้ก็ยัง สร้างรายได้อยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นอย่าช้าอย่าช้าใครที่มีของดีๆอยู่ที่รอบๆตัวเราเนี่ยอยากจะทำ YouTube ทำเลย คุณมีความรู้อะไรเด่นๆเอามาโชว์ได้เลยนะ คุณมีความสามารถมีความ เก่งกาจด้านไหนเอามาโชว์เลยอย่าไปช้านะ ถ้าคุณช้า คนอื่นเอาไปทำคลิปคนอื่นเอาไปกิน จบฮะ คุณจะทำได้ดีขนาดไหน present ได้ดีขนาดไหนไม่มีทางที่จะสู้คน <coughs> ที่เขาทำก่อน เราลองสังเกตเนี่ย การทำข่าวเนี่ย คนที่ทำข่าวแรกๆไม่ได้ทำดีหรอกฮะ ขอให้ลงได้เร็วที่สุด ข่าวด่วนข่าวอะไรเนี่ยโอ้โหคนเข้าไปดูปุ๊บ ข่าวนั้นกระจุยไปแล้วนะ พุ่งฉิวไปแล้ว คนมาทำใหม่ จะทำได้เรียบเรียงดีขนาดไหนแต่ว่า คนเขารู้แล้ว เขาก็ไม่ค่อยดู นะพอเขารู้ข่าวแล้ว หรือว่าการหาประเด็นใหม่ๆในการทำ YouTube เนี่ยหามาเลยฮะมีอะไรใหม่ๆแรกๆเนี่ยคิดได้อะไรทำเลย แล้วเราก็จะ เป็นคนแรกๆที่ทำคลิปนั้น นั้น คิดได้แล้วรีบลงมือทำนะแล้วเราจะประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าคนอื่น แล้วพัฒนาตัวเองได้เร็วกว่าคนอื่น ครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็เป็นการ มาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของ สุภาษิตคำว่าปลาเร็วกินปลาช้า ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมฮะ คิดได้แล้วรีบลงมือทำเลย